ชนิดเนี่ยนักกีฬาเนี่ยแต่ละชนิดไม่เกิน88คน นั่นน่ะเราต่อสู้กันจนกว่าจะให้ได้แชมป์ขึ้นมา
มวยไทยก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
เป็นหนึ่งใน
ไอ้บลูสปอตจะลอกคราบแน่เลย
เราส่งคนไทยไปประมาณกี่
ก็ ส่งไปรู้สึกจะ8รุ่นนะครับ
ดูขุดได้นี่ใหญ่
ก็ 18 ถึง 26 ตุลาคมนี้นะคะคุณผู้ชมเราคงจะได้ส่งแรงใจช่วยกันเชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยนักมวยไทยที่ไปแข่งด้วยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมานะคะจะยังคงพูดคุยกับพลเอกเชษฐาอยู่นะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตแล้วก็แนวคิดส่วนตัวด้วยค่ะสักครู่ค่ะ
ผมคิดว่าจุด ถือว่าเป็นนิวเคลียสหรือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุด ของชีวิตของแต่ละคน แล้วก็รวมเป็นกลุ่ม รวมเป็นประเทศเป็นชาติ นี่ไฮตัวเดียว